สวัสดีครับนักลงทุนในหุ้น และเทรดเดอร์เพื่อนๆในกลุ่มทุกท่านครับ วันนี้ เป็นช่วงวันหยุดยาวสงกรานต์ 14 เมษายน 2566 มีหุ้นมาให้ทำการบ้านกัน 1 ตัวครับคือหุ้น banpu เป็นหุ้นสุดยอดฮิตแต่ก็ติดดอยกันเยอะ หุ้น banpu ถูกจัดอยู่ในกลุ่ม commodity ยอดฮิต แต่คนก็ ติดดอยกันเยอะแยะ เรามาดูผลประกอบการของหุ้น banpu ย้อนหลังไปเมื่อปีที่แล้วคือปี 65 หุ้น banpu มีกำไร 311.29% นะครับกำไรเยอะมากเลยส่วนในปี 64 ก็มีกำไรอยู่ปี 63 นี่รู้สึกจะขาดทุนลูกศรสีแดงชี้ลงมาปี 62 ก็ขาดทุนครับปี 61 ก็ขาดทุนแสดงว่า 61 62 63 ขาดทุน 3 ปีซ้อนปี 64 มีกำไรกระเตื้องขึ้นมาปี 65 กำไรสุดยอดเลยนี่คือผลประกอบการนะครับส่วนรายละเอียดเราก็ค่อยไปทำการบ้านกันอีกครั้งหนึ่งให้ละเอียดคราวนี้มาดูกราฟใน Time Frame Week ของหุ้น banpu เราดูครับ ช่วงนี้ช่วงปี 2020 ต่อ 2021 ช่วงนี้เกิดวิกฤต หุ้นร่วงลงมาขนาดหนักเลย ทีเดียวกี่สัปดาห์เนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 สัปดาห์ครับ ก็คือประมาณ 3 เดือนเนี่ย หุ้นร่วงจาก 10 บาทลงมาเหลือ 4 บาทร่วงลงมาตั้ง 6 บาทส่วนต่างของราคาก็มีการ rebound ขึ้นไปแล้วก็ reversal ขึ้นไป ค่อยๆกระดึบกระดึบขึ้นไปจนไปถึงจุดเดิมได้เบรกแนวต้านขึ้นไปได้ไปถึงประมาณ 14 บาทนะครับ แล้วก็มีแท่งแดงแท่งนี้ ทิ้งพรวดลงมา ในโซน 14 บาท 13 บาทนี่ลดลงมาเหลือ 11 บาท ทิ้งแรงเหมือนกันนะครับ จากนั้นก็ มี rebound ขึ้นไปนิดนึงแล้วมาเปิด gap กระโดดลงมา ที่โซน 10 บาท จากนั้นก็ rebound ขึ้นไปอีก ทำยอดสูงสุด ประมาณ 15 บาท แล้วก็ร่วงลงมาแบบแรงๆอีก แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ยังยืน เหนือ 10 บาท แล้วก็ทำ sideway ไปเรื่อยๆ 10 บาท ค่อยๆเป็น sideway up ขึ้นไป 11 บาท ขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆจนถึง 15 บาทแนวต้านเดิมนะครับ แล้วก็ร่วงลงมา rebound กลับขึ้นไปแล้วก็มีทิ้งแรงๆสีแดงแท่งแดงตันๆเลยนะครับ เป็น Big Black ทิ้งลงมาจาก 13 บาท 50 มาเหลือ 12 บาทเศษๆแล้วก็ทรงตัว อยู่เหนือ 12 บาท ทิ้งดิ่งลงมาอีก ถึง 11 บาท ก็ยืนอยู่ในแนวเนี้ย มีอยู่วันสองวัน ร่วงลงมา ในโซน 10 บาทแนวรับเดิมแนวต้านเดิม rebound ขึ้นไป ยืนอยู่ 11 บาท ก็มีช่วงนี้มาเปิด gap ลงมา เปิด gap ลงมาก็ปัจจุบันก็มายืน อยู่ที่9บาท95 สตางค์ ตรงนี้น่าจะเกิด ขึ้นเครื่องหมาย XD เกิด dilution effect นะครับ นี้มาดู time frame day ให้ละเอียด ใน time frame day เนี่ย เราก็จะเห็นว่า หุ้นจาก 15 บาท พยายามกลับลงมาสร้างฐานในช่วงประมาณ 12 บาท 50 สตางค์ สร้างฐานแล้วก็พยายามจะ rebound ขึ้นไปแต่ rebound ขึ้นไป ได้นิดหน่อย ไม่ได้มาก ก็กลับมา อยู่ที่ฐานเดิมประมาณ 12 บาท 50 สตางค์ แล้วก็ มีแท่งแดงแท่งนี้ ร่วงลงมาหลุดแนวรับ ประมาณ 12 บาท 10 สตางค์เนี่ยฮะหลุดแนวรับ ร่วงลงมา มาทดสอบ แนวรับ 10 บาท 70 สตางค์ rebound ขึ้นไป ไปทดสอบ แนวต้าน 11 บาท 50 สตางค์ ไม่ผ่านก็ลงมา ทดสอบแนวรับ 10 บาท 70 สตางค์ หลุด แนว 10 บาท 70 สตางค์ลงมาทดสอบ แนว 10 บาท 10 สตางค์ แต่ก็หลุดมาได้นิดนึงแล้วก็ มีดีดกลับขึ้นไป แต่ก็ ไปได้ไม่ไกล มีช่วง ขึ้น XD ก็เลยทิ้งตัวดิ่งลงมา ปัจจุบัน 9 บาท 95 สตางค์ อันนี้ เมื่อหุ้นเป็นลักษณะนี้เนี่ย แนวโน้ม ก็มีโอกาสที่จะร่วงลงมาอย่างต่อเนื่องครับ เป็นเพราะมีการขายทำกำไรสำหรับพวกที่เก็บมาต่ำๆตั้งแต่4 บาท 5 บาทมา แล้วก็ มีการ ขายเพื่อจะ หลีกเลี่ยงแนวโน้มราคาขาลง จากการคาดการณ์กันว่ากำไรของไตรมาสที่ 1 ของปี 66 นี่จะลดลง ราคาหุ้นในปัจจุบันก็ต่ำกว่า 10 บาทแล้วเป็นที่ฮือฮา กันมากเลย สายเทรดเก็งกำไร ถ้าจะซื้อหุ้นช้อนซื้อหุ้นตอนนี้ก็คงจะ ต้องไปดูที่แนวรับ ถัดมาเนี่ยแหละครับ แนวรับถัดมาก็9บาท45 สตางค์ ถ้าจะซื้อตรงนี้ ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ เพราะว่ามันใกล้ ถ้าจะให้ชัวร์8 บาทไม้ที่2นะครับ9บาท45 สตางค์เนี่ยน่าจะเก็บไม้แรกถ้า ยังร่วงลงมาอยู่ก็8 บาทเป็นไม้ที่2ส่วนถ้าหลุด8 บาทลงมาปั๊บนี่ก็ มันจะเกิดวิกฤตอะไรล่ะ ที่มันจะทำให้ร่วงลงมาถึง4 บาทได้เนี่ยคง จะไม่มีแล้วมั้งครับ กับ8 บาทนี่ก็ถือว่า ลดราคาลงมาเยอะแล้วนะ ยังไงก็ ไปทำการบ้านกันต่อกันแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบ การวิเคราะห์แบบบ้านๆสไตล์ป๋าเนตรเทรดหุ้นก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ รายละเอียดในการวิเคราะห์จะอยู่ในกลุ่มส่วนตัวป๋าเนตรเทรดหุ้นและเหรียญ cryptocurrencies มีลิงก์ให้คลิกเข้ามาด้านล่างนะครับก็การเทรดการลงทุนต้องใช้สติทำการบ้านหนักๆกลับมาหลังสงกรานต์ขอให้รวยทุกคน สวัสดีครับ